GarminForerunner สองสามห้า เครื่องนี้เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้าน RockleeBike เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ กลับมาชาร์จไฟได้ตามปกติ ตอนนี้ชาร์จไฟเข้าที่ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากตอนแรกที่มาชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ตรวจเช็คสายชาร์จของลูกค้านะครับ อันนี้นะครับ ช็อต ชำรุดนะครับ เพราะว่าชาร์จไฟเกินนะครับ ก็มีอาการ สาเหตุมาจาก สายช็อตมาก่อนนะครับ ก็ยังฝืนใช้งานมาอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับ ก็ตรงนี้ส่งผลให้ตัวเครื่องช็อตชำรุดตามไปด้วยนะครับ ก็น่าจะเข้าใจนะครับ เรื่องไฟฟ้าถ้าสายละลายช็อต ข้ามกันแล้วก็จะส่งผลมาที่ตัวเครื่องด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ก็ ลูกค้าก็รับสายชาร์จเทียบของทางร้าน RockleeBike ไปด้วยนะครับ ก็ตรงนี้ต้องขอบพระคุณ ลูกค้าที่เข้าใจ ทางร้านด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็กินกระแสไฟชาร์จ แล้วก็ไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันรายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยนะครับ เซ็นเซอร์ heart rate ก็ ทำงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะติดนะครับ กดเลื่อนลงนะครับ ก็ ชีพจรก็ขึ้นทันทีนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ย้อนกลับนะครับ จับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบัน รายงาน ให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยครับ ปิดไฟ เปิดไฟหน้าจอนะครับ ย้อนกลับนะครับ ทำการต่อสายชาร์จนะครับ ให้กับลูกค้าดูนะครับ นี่นะฮะ ชาร์จไฟขึ้นสถานะได้ตามปกตินะครับ ก็แนะนำว่า อย่าใช้สายเดิมนี้นะครับ ก็จะส่งผลให้ช็อตอีกครั้งนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้าน RockleeBike ยินดีให้บริการครับ ขอบคุณครับ